สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาตัดวอเตอร์เครสไปกินกับน้ำสลัดเนาะจ้าพี่น้อง ตัดเสร็จแล้วก็สิเอามาปลูกต่อจ้า วอเตอร์เครสเนาะจ้า เอิ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือผักน้ำหรือว่าผักสลัดน้ำเนาะจ้า เป็นผักที่มีประโยชน์หลากหลาย ช่วยบำรุงสายตา บำรุงเลือด บำรุงระบบประสาท บำรุงสมอง แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายพร้อมจ้า เพราะว่ามีกากใยเนาะจ้า คันสิให้งามแบบคักๆเลยก็คือปลูกในน้ำเนาะพี่น้อง วอเตอร์เครสนี่มักน้ำคักจ้า ต้นที่เราปลูกในน้ำเนาะจ้า เวลาเราตัดออกมากินมันก็สิเป็นฉ่ำๆน้ำ มีน้ำหลายพร้อมเนาะจ้า ถ้าปลูกในดินก็สิเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งจ้าพี่น้อง
วอเตอร์เครส
แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องมักแบบใดเนาะจ้า จัดกันไปเลย แต่ว่ามื้อนี้เนาะจ้าสิปลูกในดินเพิ่มจ้า ก็เลยตัดวอเตอร์เครสไปกินกับน้ำสลัด วอเตอร์เครสเนาะจ้า กินสุกก็ได้กินดิบก็ดีเนาะจ้าพี่น้อง แล้วแต่เฮามักแบบใดเลย ล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปกิน หรือว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นแกงจืด เอาไปต้มเป็นซุปก็แซ่บคือกันเนาะจ้าพี่น้อง บัดเฮาตัดเอาใบเขาแล้วแม่นบ่จ้า เหลือก้านเนาะจ้า เป็นก้านแบบนี้เลย เฮาก็สิเอาก้านไปปลูกลงในกระถางที่เฮาเตรียมดินไว้จ้ามื้อนี้ก็เตรียมดินไว้สามกระถางไปเลยจ้าพี่น้อง
อันนี้เป็นดินที่เราเตรียมปลูกเนาะจ้า สามกระถางเบาๆ
เพราะว่าสิปลูกกระถางละห้าต้นจ้า คราวเดียวติดเนาะจ้าพี่น้อง คราวเดียวแผ่ปลูกไปเลย กระถางละห้าต้นจ้า มันบ่ได้ห่างเด้จ้า พอดีเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาปลูกชิดกันหลาย มันก็สิคราวเดียวแผ่แหมจ้า แล้วก็สิเต็มเร็ว เฮาก็สิได้ขยายเขาไปอีกเนาะจ้า ที่ปลูกขยายพันธุ์แบบนี้เนาะจ้า ก็สิเอาไปฝากไทพี่น้องไทบ้านเรือนเคียงน่ะเนาะจ้า เพราะว่าประโยชน์เขาหลายอีหลี แล้วก็ดูแลง่ายพร้อม เอาไปแค่รดน้ำรดหยังเนาะจ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกบ้านเฮาเนาะจ้า หรือว่าถ้ามีปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เฮาเฮ็ดเอง
นั่นค่ะจ้ะ นี่จ้ะ
น้ำสีส้มสีชมพูสีเหลืองอิหยังนั่นจ้า
นี่ค่ะ
ก็รดเลย เพราะว่าเขาชอบใบเนาะจ้า พวกพวกน้ำจุลินทรีย์เนาะ เป็นน้ำที่แบบว่าใช้กับผักกินใบ อันนี้ก็ดีคือกันเนาะจ้าพี่น้อง เอามาหดนี่ก็แฮ่งงามคักจ้า พอเราปลูกสามกระถางแล้วแล้วเนาะจ้าเราก็สิเอาน้ำมาหดให้เขาแบบว่าชุ่มฉ่ำไปเลยจ้า
สามที่สาม กระถางห้าต้นเราจะมาดูการเจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยๆนะคะปลูกง่ายมีประโยชน์
คราวเดียวก็ติด คราวเดียวก็เกิดรากเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยจ้าสามกระถางกระถางละห้าต้น
รดน้ำแบบชุ่มฉ่ำเนาะจ้า แล้วก็เอาไว้ในหม้องที่เป็นแสงแดดรำไรเนาะจ้า
ปลูกแล้วแล้วนะจ๊ะรดน้ำ
เพราะว่าเราหัวก็ปลูกเขาเนาะ เขาสิได้เกิดรากอิหยังดูแลง่ายพร้อมจ้า พอเกิดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิรดน้ำต้นวอเตอร์เครสเช้าเย็นทุกวันเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อให้เขาเกิดรากเนาะจ้า หลังจากเจ็ดมื้อเนาะจ้า ก็เป็นแบบนี้เลยจ้า งามคักงามคัก เห็นบ่จ้าพี่น้อง เกิดเร็วคักเด้อจ้า แค่เสียบก็ติดเนาะจ้า เกิดทุกต้นเลย ไม่มีต้นไหนตายเลยจ้า มีต้นกระถางละห้าต้นแม่นบ่จ้า ก็เกิดทั้งห้าต้นเลยเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ายอดตะมุตะมิตาฮักคือหยังนี่จ้าพี่น้อง คราวเดียวเนาะจ้าก็สิเต็มกระถางคือจั่งอ้ายของเพิ่นนั่นล่ะ มีปลูกหลายกระถางคักเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิได้เอาไปฝากไทพี่น้องหลายคนเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เบิ่งคลิปให้จนจบ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อจ้าพี่น้อง คอมเมนต์บอกได้เด้อจ้า ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่ถูกต้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า